คำสอนสมเด็จองค์ปฐม การไปสนใจกายผู้อื่นยังไม่ร้ายเท่าการสนใจกายตนเอง ซึ่งเป็นกามสัญญาตัวจริง สมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ดังนี้ หนึ่ง การไปสนใจกายคนอื่น คือไปมีจิตกำหนัดอยากได้ร่างกายของคนอื่นนั้น ยังไม่ร้ายแรงเท่ากับการสนใจกายของตนเอง มีจิตกำหนัดคือรักอยากให้ร่างกายตนเองมีสภาพมั่นคง แข็งแรง ไม่เสื่อมอยู่อย่างนั้น จุดนี้สิสำคัญ เพราะจักต้องรบกับกามสัญญาตัวจริง ที่ดึงให้จิตของเราต้องกลับมาเกิด อยู่ในโลกทั้งสามนี้ได้อีก สอง ที่สำคัญ เพราะจิตดวงเดิมมีอุปทานยึดมั่นถือมั่นมานานนับอสงไขยกัปไม่ถ้วน ว่าร่างกายมีในเรา เมื่อมีเราเกิดขึ้น อัตตาตัวตนก็เกิดขึ้น ตัวเราเกิดขึ้นตัวเดียว ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดตาม นี่ญาติเรา นั่นของเรา ผัวเราเมียเรา ยึดมั่นถือมั่นไปหมด นี่เป็นกามตัณหา เป็นอารมณ์พอใจในรูป หรือร่างกายของเราเป็นต้นเหตุ สาม เมื่อมีเราก็ต้องมีเขา มีพวกเราก็มีพวกเขา ถ้ากรรมผูกพันกันมาทางดี กุศลนำหน้าก็ถูกชะตากัน เป็นผู้มีความพอใจกัน แต่ถ้าหากมีกรรมผูกพันกันมาทางร้าย อกุศลนำหน้าก็ไม่ถูกชะตากัน เป็นผู้มีความไม่พอใจซึ่งกันและกัน นี่ศัตรูเรา นี่ไม่ใช่พวกเรา มันพวกของเขา นี่แหละเมื่ออัตตาเกิดขึ้นตัวเดียว ทำให้จิตผูกพันยึดมั่นถือมั่นในอัตตานั้น สี่ หากพวกเจ้าขยันหมั่นเพียรทำลายตัวยึดมั่นถือมั่นอยู่ในอัตตานี้ กล่าวคือไม่เห็นว่าร่างกายมีเรา มีเขา แต่ที่สำคัญจะต้องทำอสุภกรรมฐานภายใน ให้เกิดแก่ร่างกายของตนเอง จนกระทั่งหมดความรู้สึกว่าร่างกายนี้มีในเรา ถ้าถึงจุดนั้น ความรักในร่างกายของตนเองนั้นไม่มี เราก็หมดความกำหนัดอยากได้ แล้วร่างกายของใครเล่าที่จะทำให้เราเกิดความกำหนัดอยากได้ ห้า สภาพร่างกายเหมือนเหมือนกันหมด เมื่อลอกเนื้อลอกหนังออก อวัยวะภายในก็สกปรก ไม่ว่าคนหรือสัตว์ สกปรกเหมือนกันหมด พิจารณาไปเถิด ตีให้มันแตก ทั้งท่อง ทั้งจงอย่าละความเพียร ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของได้ไม่ยาก ให้เข้าใจทำก็แล้วกัน หก ทบทวนให้ช่ำชอง ไม่ใช่อ่านครั้งเดียวแล้วคิดว่าจำได้ อย่างนั้นเป็นเพียงแค่สัญญา แต่ถ้าหากนำมาทบทวน ทำให้ช่ำชอง ปัญญาก็จะเกิดได้ที่ตรงนี้ ธรรมที่นำไปสู่ความหลุดพ้น รวบรวมโดยพลตำรวจโทนายแพทย์สมศักดิ์สืบสงวน สาธุ